สวัสดีครับทุกท่านครับแฟนคลับและท่านที่หลงทางเข้ามานะครับ ขณะนี้นิยายเรื่องนี้ก็เดินทางมาถึงตอนที่ 25 แล้วนะครับ เสินชิงชิวลองย้อนนึกดูเป็นไปได้อย่างมากว่ากระบี่ชินหมัวฉวยโอกาสย้อนกลืนกินพยายามจะรบกวนสติรู้คิดของลั่วปิงเหอเลยทำให้เขาไม่มีกำลังเหลือพอจะรักษาเขตอาคมต่อไปได้อีกห้วงฝันจึงเริ่มปั่นป่วนแล้วไม่หนีไปตอนนี้จะไปตอนไหนวะตอนนี้เองลั่วปิงเหอไม่อาจแบ่งสมาธิมาจัดการกับเขาเช่นนั้นขอเพียงผ่านห้วงมายานี้อีกรอบสะกดความกลัวที่แฝงเร้นในใจก็จะสามารถทำลายเขตอาคมที่เริ่มจะพังทลายแห่งนี้ลงได้ เสินชิงชิวนึกจะไปก็ไปทันทีลั่วปิงเหอกำลังปวดศีรษะจนหัวแทบแตกแต่ไม่อาจกระดิกกระเดี้ยงตะโกนว่าท่านกล้าไปก็ลองดูเสินชิงชิวเดินไปอีก10 กว่าก้าวและค่อยหันมาถามแล้วจะทำอะไรหรือลั่วปิงเหอดูท่ากำลังจะกระอักเลือดออกมาอยู่รอมรอบเขาเค้นเสียงรอดไหลฟันทีละคำคอยดูเถอะเสินชิงชิวมองตรงไม่วอกแวกเชิดหน้ายิง แล้วพบกันใหม่นายบอกให้รอฉันก็รอหรือฉันไม่ใช่ไอ้ทึมนะเฟ้ย เสินชิงชิวเล็งร้านข้างๆอีกร้านไว้จากนั้นถีบประตูกระโดดเข้าไป ไม่ว่าที่ออกมาคราวนี้จะเป็นตัวอะไรเสินชิงชิวก็สามารถรับมือได้อย่างสงบแน่นอน อย่างน้อยก็ดีกว่าเจอกับลั่วปิงเหอมากเมื่อประตูปิดเสียงเอะอะอึกทึกจากโลกภายนอกก็ราวกับถูกตัดขาดเงียบสนิทไร้สรรพเสียงในทันใดเสินชิงชิวกลั้นใจตั้งสมาธิรอคอยเงียบเชียบ ผ่านไปพักใหญ่เหมือนมีใครจุดเทียนขึ้นทัศนวิสัยค่อยๆกระจ่างชัดเสินชิงชิวก้มหน้าสบตาเข้าอย่างจังกับใบหน้าที่ทั้งไม่คุ้นและเหมือนจะคุ้นคุ้นร่างเยาว์วัยอ่อนแอคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเขาร่างนี้แต่งกายด้วยเสื้อผ้าเรียบง่ายคุกเข่าหมอบอยู่กับพื้นท่าทางสิ้นหวังอับจนหนทางสองมือถูกมัดแน่นหนาด้วยเชือกเนื้อหยาบใบหน้าซีดขาวขัดกับนัยน์ตาทั้งสองข้างที่มีชีวิตชีวาอย่างยิ่งเสินชิงชิวไม่อาจละสายตาจากเขาได้เลยนี่ไม่ใช่ความทรงจำของเขาอย่างแน่นอนแต่ใบหน้านี้ช่างเหมือนเขาราวกับพิมพ์เดียวกันเพียงแต่ใบหน้านี้ยังไม่ผ่านการขัดเกลาจากวันเวลาและการฝึกฝนมีความไร้เดียงสากว่ามากนี่คือเสินชิงชิวแต่ไม่ใช่เสินชิงชิวเช่นกันหากจะพูดกันแบบชัดๆนี่ก็คือเสินจิว เสินชิงชิวลุกขึ้นจากไม้กระดานหลังจากตกใจตื่นเขามองไปรอบกายจึงพบว่าตนเองนอนอยู่ในบ้านร้างแห่งหนึ่งฟ้าสางแล้วแสงสีขาวสาดลอดมาตามรอยแตกของหน้าต่างผุเก่า นึกออกแล้วเมื่อวานเขาเดินสเปะสปะอยู่ในงานแห่ ไม่นานนักก็หาบ้านเก่าที่ไม่มีคนอยู่เจอ ตั้งใจจะพักสักครู่ แต่ไม่นึกว่าจะเผลอหลับไปถึงได้ถูกลั่วปิงเหอจับตัวในห้วงฝัน นึกถึงภาพมายาก่อนที่ห้วงฝันจะแตกกระจายแล้วเสินชิงชิวก็อดครุ่นคิดไม่ได้ แม้วิญญาณของตัวจริงกับตนจะเป็นของใครของมัน แต่อย่างไรเสียก็ใช้กายเนื้อของตัวจริง จะมากจะน้อยย่อมได้รับผลกระทบมาบ้าง ที่เขาเห็นเมื่อคืนน่าจะเป็นความทรงจำของเสินจิ่วในวัยเยาว์นั่นเอง แต่นี่นับว่าโกงแล้ว เพราะยามนี้เสินชิงชิวไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความทรงจำในช่วงนั้นเลย ถึงได้หลุดพ้นจากห้วงฝันมาอย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามสักนิด ทว่าหลังจากย้อนนึกดูก็สงสัยขึ้นมาหน่อยๆ เสินจิ่วในห้วงฝันถูกจับมัดอยู่ ตอนแรกเขาเข้าใจว่าเสินจิ่วที่เขาเห็นยังอยู่ในมือของพวกพ่อค้ามนุษย์ แต่ในห้องกลับมีภาพปูเตียง ยังมีชั้นวางข้าวของมีค่า บนผนังก็แขวนภาพ ดูหรูหราพอตัว มองแล้วไม่เหมือนรังโจร เห็นชัดว่าเป็นห้องหนังสือของครอบครัวที่มีอันจะกินทีเดียว ดูท่าว่าตอนนี้เสินจิ่วอยู่ที่บ้านตระกูลชิวไม่ได้รับความเอ็นดูเมตตาอย่างที่ชิวไห่ถางพูดไว้เลย เสินชิงชิวกระโดดพลุ่งลงจากเตียงไม้ที่ไม่มีฟูก ลุกคลำตามเนื้อตามตัวโดยสัญชาตญาณเสื้อผ้านับว่ายังอยู่ ถึงเสื้อผ้าจะยังอยู่ครบถ้วนไม่มีเสียหาย ทว่ากลับรู้สึกกระวนกระวายเหมือนมันจะถูกฉีกทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ เดินเดินอยู่ไม่อยู่ <laughs> เดินเดินอยู่ในเมืองได้ไม่กี่ก้าว เสินชิงชิวก็พบว่าคนที่รับคำสั่งให้มาจับกุมเขาได้ทะลักเข้าเมือง ได้ทะลักเข้าเมืองหวาเยี่ยแล้วไม่น้อย ขออภัยออกเสียงผิด แม้ว่าสิวซื่อจำนวนมากจะทำเนียนไม่สวมเครื่องแบบ ปลอมตัวเป็นคนธรรมดา แต่นั่งกันอยู่ตามแผงข้างทาง แค่ลำพังท่าทางก็แตกต่างจากคนธรรมดาแล้ว เสินชิงชิวเห็นว่าเป็นเช่นนี้ต่อไปคงไม่ได้การ เขาจึงเสาะหามุมหนึ่ง เอาสีมาทาหน้าให้เหลืองๆติดหนวดเคราเพิ่มเข้าไปแบบส่งๆ เป็นอันว่าเรียบร้อย ค่อยเดินกลับไปบนถนนต่อแบบชิวๆ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าเมฆโปร่งซึ่งบางตาพอสมควรมีท่าทีว่าจะสลายตัว หากไม่มีอะไรผิดพลาด ตอนเที่ยงวันนี้น่าจะเป็นจังหวะเหมาะที่สุด พอเขาก้มหน้าอีกครั้งท่ามกลางกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหน้า ร่างผอมสูงในชุดขาวหมดจดราวหิมะแวบผ่านไป ทั้งรวดเร็วและพลิ้วเบา หน้าตาหล่อเหลาเป็นสง่า หลิวชิงเกอ คนที่จะสู้กับบอสไหวออกโรงแล้ว เสินชิงชิวตาเป็นประกาย หมายจะวิ่งตามไป แต่แล้วได้ยินเสียงใสกำลังดุด่าคนดังมาจากร้านสุราแถวนั้น ปากสกปรกของเจ้าพูดอะไรนะ เสียงนี้สดใสกังวานฟังคุ้นหูอย่างมาก เสินชิงชิวอดหยุดเดินไม่ได้ สายตาถูกดึงดูดไว้ทันที เสียงฟาดโครมครามจนคนมองกันเป็นแถวดังตามมา ขณะเดียวกันหญิงสาวอีกคนหนึ่งก็แค่นเสียงกล่าว แล้วจะทำไมกล้าทำแต่ไม่อนุญาตคนอื่นว่ากล่าวนั่นนะสิ ซางสยงซานมีคนสารเลวเช่นเสินชิงชิวทั้งสำนักโดยเฉพาะซิงจิงเฟิงก็ต้องรีบเอาใบบัวมาปิดเช่นนี้แหละ <laughs> แต่น่าเสียดายเขาเป็นตัวอะไร คนทั่วล่ามีข้อสรุปออกมาแล้ว เจ้าเข้าใจว่าปกปิดได้หรือ น้ำเสียงอาฆาตแค้นเต็มเปี่ยม หญิงสาวคนที่พูดก่อนสวนกลับทันที ซูจุนไม่มีทางเป็นคนแบบนั้นแน่นอน เจ้าหยุดใส่ความเขาได้แล้ว สาวน้อยที่ถึงตอนนี้ยังสามารถกล่าวแทนเขาได้อย่างนี้ไม่ใช่หนิงอิงอิงแล้วจะเป็นใคร เสียงของหมิงฟานก็ดังขึ้นเช่นกัน พวกเราเห็นแก่หน้าท่านกงจูเฒ่า จึงได้รักษามารยาทต่อเจ้า เจ้าก็พูดจาให้มันเกรงอกเกรงใจกันบ้าง ถึงเสิงชิงชิวอยากไปตามหาหลิวชิงเกอซึ่งนั่นเป็นเรื่องสำคัญกว่า แต่มองเห็นบรรยากาศทางนี้ไม่ค่อยดีจึงลังเลเล็กน้อยอีกทั้งกลัวว่าศิษย์ชิงจิงเฟิงจะเสียเปรียบจึงรั้งอยู่ก่อน หลบไปซ่อนตัวอยู่ด้านข้างเพื่อจับตาดูสักพัก ชั้นล่างของร้านสุราแห่งนี้เห็นชัดว่าแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งนำทีมโดยหนิงอิงอิงกับหมิงฟาน ด้านหลังคือศิษย์ชิงจิงเฟิง แต่ละคนสีหน้าเอาเรื่อง อีกฝ่ายหนึ่งก็คือกงจู่น้อยยืนเท้าสะเอวอยู่ข้างหน้า ทำหน้านิ้วคิ้วขมวด ศิษย์วังห้วนฮวาที่อยู่เบื้องหลังชักอาวุธออกมาแล้ว แววตาขุ่นเคืองยิ่งกว่า หญิงสาวสองคนคนหนึ่งงามน่ารัก คนหนึ่งสวยสะดุดตา ยืนประจันหน้ากัน ต่อให้ในอากาศเต็มไปด้วยประกายไฟแลบเปรียบๆก็ยังเป็นภาพที่น่ามองที่สุด ปัญหาบ้านเล็กตีกันของลั่วปิงเหออีกแล้วสินะ ไม่สิ แม้แต่ศิษย์ของชิงจิงเฟิงก็มาแล้ว ซ้ำยังจะมาเจอเอากับวังห้วนฮวาเข้า นี่ต่างหากถึงจะเรียกว่าศัตรูพบกันบนทางแคบของจริง เสินชิงชิวกล้าฟันธงเลยว่าหากตอนนี้เขานิ่งดูดายเดินจากไป ชิงจิงเฟิงจะต้องเสียเปรียบแน่นอน เพิ่งรู้ว่ากงจู้น้อยผู้นี้จองหองอวดดีขนาดว่าใต้หล้านี้นอกจากลั่วปิงเหอแล้ว ไม่มีใครที่นางไม่กล้าลงมือ ชอบทำร้ายผู้คนจนบาดเจ็บพิการเป็นกิจวัตร กงจูน้อยเค้นเสียงไม่ใช่คนแบบนั้นหรือ เช่นนั้นพวกเจ้าก็บอกมาสิทำไมเขาจะต้องหนีการจับกุมด้วย ไม่เพียงเท่านั้นนะยังกล้าทำเรื่องแบบนั้นด้วย พูดพลางขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอย่างชิงชังขอบตาแดงก่ำหนิงอิงอิงกล่าวแดกดันซูจุนยังไม่ได้ถูกระบุโทษจะนับว่าเป็นนักโทษหลบหนีได้อย่างไร นอกจากนี้ตกลงเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของผู้ใด ถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรทั้งสิ้น พวกเราชางสยงซานยังไม่ได้โทษวางหุ้นวาของพวกเจ้า หูเบาขี้ระแวงไม่รู้จักแยกแยะ ตั้งหน้าตั้งใจจะจับเจ้ายอดเขาชิงจิงเฟิงของข้าไปเข้าคุกน้ำให้จงได้เลย ไม่เช่นนั้นแล้วเรื่องมันคงไม่วุ่นวายถึงขั้นนี้หรอก สาเหตุที่ตบตีกันไม่ใช่เพราะพระเอกแต่เป็นเขาหรือ เฉินชิงชิวฝ่ามือชุ่มเหงื่อนึกสงสัยว่านี่เราสั่งสมบุญวาสนามาแต่ไหนกันเนี่ย แต่ขณะเดียวกันรางร้ายในใจเขากลับยิ่งหนาหนักขึ้น ดูจากสภาพการแล้ว หลังจากเขาหนีออกมาเกรงว่าวังห้วนฮวาจะเกิดเรื่องขึ้นกระมัง จะแค้นใหม่หนี้เก่าแผลเก่าแผลใหม่ ตอนนี้อะไรก็เอามาสวมบนหัวเขาหมดแล้วกงจูน้อยเดือดขึ้นมาปุ๊บปุ๊บแต่พูดกันตามจริงเฉินชิงชิวคิดว่ายายคนนี้ก็เดือดขึ้นมาปุ๊บปั๊บมันทั้งเรื่องแหละ จากที่เจ้าพูดมาวางห้วนฮวาของข้าเป็นฝ่ายหาเรื่องใส่ตัวหรือ ได้ได้ชางสยงซานช่างวิเศษแท้อวดเบ่งจองหองพองขนไม่เพียงไม่สำนึกผิด ยังกล้าพานพาโลใส่ผู้เป็นเจ้าทุกข์อาศัยสันดานชั่วช้าเช่นนี้ของพวกเจ้า กลับยังมีหน้ามาวางโต ถือตนเป็นสำนักอันดับหนึ่งในใต้หล้าหรือน่าขันอะไรเช่นนี้ หนิงอิงอิงเบ๊ปากก็ชางสยงซานได้รับการยกย่องว่าเป็นอันดับหนึ่งในล่าจริงๆนี่ เจ้าจะยอมรับก็ดีไม่ยอมรับก็ช่าง ไม่สำคัญอะไรเลยสักนิด อีกอย่างใครกันแน่ที่มาวางโตใส่พวกข้าก่อน พวกข้าชิงจิงเฟิงนั่งกินในร้านนี้อยู่ดีๆ แต่เจ้ามาถึงก็ด่ากราด เดี๋ยวบอกให้พวกข้าชิงจิงเฟิงทุกคนคุกเข่าโขกศีรษะขอเข้ามา เดี๋ยวบอกว่าจะเอาชางสยงซานทั้งสำนักไปฝังให้ตายตาม ไปตายตามใครกันแน่ที่นาขัน เมืองฮวาเยี่ยหาใช่สวนดอกไม้หลังบ้านเจ้า หรือจะบอกว่าใต้หล้านี้เป็นบ้านเจ้าอีกล่ะ นางกล่าวเสียงดังฟังชัดทำเอาเสินชิงชิวฟังจนอ้าปากค้างทำไมหนิงอิงอิงผู้สวยใสไร้สมอง ถึงมีปัญญาโต้กลับได้ขนาดนี้ทำไมกงทำแล้วทำไมกงจูน้อยถึงได้เหมือนตัวอะไรที่ไม่จับขังให้ดี เห็นคนก็กัดล่ะ หนิงอิงอิงกล่าวต่อ ชิงจิงเฟิงของข้ารู้ธรรมเนียมเสมอมา ซื่อจุนอบรมพวกเรามาเป็นอย่างดี อย่าได้ถือสาทารกที่ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม จึงได้ยอมอดทนกับเจ้ามาถึงป่านนี้ เจ้าด่าเสร็จแล้วใช่หรือไม่ ด่าเสร็จก็รีบไปเสีย อย่าได้รบกวนการกินของพวกเรา เห็นหน้าเจ้าแล้ว พาให้กินไม่ลง พูดเสร็จก็ยกถ้วยชาบนโต๊ะขึ้นสาดไปข้างๆเท้าของอีกฝ่าย กงจูน้อยหลบไม่ทันน้ำชาจึงกระเซ็นใส่ชายกระโปรงนางสองสามหยด นางกรีดร้องเสียงแหลมเจ้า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 นางหญิงปากร้าย คราวนี้หมิงฟานไม่อยู่เฉยแล้วปาตะเกียบหัวเราะหยัน เจ้าอย่าได้เข้าใจว่าเจ้าเป็นลูกสาวของกงจูเฒ่าแล้วจะกลัวเจ้าเล่า อย่างไรก็เป็นแค่เด็กสาวไม่รู้ความที่อาศัยบารมีพ่อคนหนึ่งเท่านั้น ลำดับอาวุโสและพลังฝึกปรือไม่มีสิ่งใดจะมาโอ้อวดได้เลย แต่ความสามารถในการก่อเรื่องก่อราวกลับเป็นที่หนึ่ง หญิงปากร้ายหรือข้าว่าในที่นี่ไม่มีใครเป็นหญิงปากร้ายไปกว่าเจ้าแล้ว หน้าตาของวางห้วนฮวาถูกเจ้าทำลายหมดสิ้น เฉินชิงชิวถึงกับช็อก ศิษย์จริงๆเฟิงทุกคนก่อนหน้านี้เวลาอยู่ต่อหน้าเขา ล้วนเป็นพวกไม่มีปากมีเสียง จะผายลมยังไม่กล้าผาย สั่งให้ป้อนข้าวไก่รับรองว่าไม่กล้าไปจูงสุนัข สั่งให้หุงข้าวไม่มีทางกล้าต้มโจ๊ก ที่แท้เวลาอยู่ข้างนอก ศึกปะทะคารมกลับทำได้เยี่ยมขนาดนี้เชียวหรือ หรือ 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 กงจูน้อยโกรธจนหน้าซีด ผนวกกับเคยได้ยินฉินว่านเย่บอกว่าหญิงสาวอ้อนแอ้งตรงหน้าผู้นี้เป็นศิษย์ร่วมสำนักกับลั่วปิงเหอมาหลายปี เป็นเหมยเขียวม้าไม้ไผ่ที่สนิทกันมาแต่เด็ก ก็นึกอิจฉาเกลียดชังเป็นทวีคูณ เงื้อมือขึ้นเงาดำสายหนึ่งดูเหมือนงูพิษพุ่งลอยออกมาจากแขนเสื้อทันควัน เฮ้ย เป็นแส้เส้นใหม่แล้วด้วย พอเห็นว่าในที่สุดก็เริ่มต่อสู้กันแล้ว ลูกค้าที่เดิมทีนั่งอยู่ในร้านพากันเผ่นออกมาอย่างรวดเร็ว ตอนวิ่งผ่านเฉินชิงชิวไปล้วนมีหน้าตาเฉยชา ไม่สะทกสะท้าน เห็นทีว่าชาวเมืองหวาเย่จะชินกับเหตุการณ์แบบนี้แล้ว เสี่ยวเอ้อถึงขนาดแปะบัญชีค่าอาหารไว้ที่เสาได้อย่างชำนาญก่อนจะวิ่งออกมา กงจูน้อยถึงอย่างไรก็เป็นบุตรสาวสุดที่รักของกงจูเฒ่า ได้รับการถ่ายทอดวิชายุทธชนิดแทบจับมือสอน ศาสตราวุธก็เป็นของชั้นหนึ่ง พลังแส้รุนแรงรวดเร็ว ส่วนหนิงอิงอิงในฐานะที่เป็นศิษย์น้องหญิงคนเล็ก ที่คนทั้งชิงจิงเฟิงรักใคร่เอ็นดู น้อยนักที่จะเจอเข้ากับสถานการณ์ร้ายแรง แทบไม่เคยมีประสบการณ์ต่อสู้ในสนามจริง เอากระบี่ปัดซ้ายป่ายขวา มีเขาว่าจะต้านไม่อยู่หมิงฟานอยากเข้าไปช่วย แต่เขาแทรกเข้าไปรัศมีโจมตีของแส้เหล็ก ที่ซัดกราดออกมาไม่ได้เลย ได้แต่ยืนดูอย่างร้อนใจ เสินชิงชิวเห็นเข้าดังนั้นก็ฉวยใบไม้เขียวใบหนึ่งจากแจกันดอกไม้ข้างตัวซัดออกไป ใบไม้เขียวอ่อนนุ่มบรรจุพลังทิพย์ไว้เต็มๆ ปะทะเข้ากับแส้เหล็กวิเศษอย่างถนัดถนี่ กลับทำให้เสียงโลหะเสียดสีกันแสบแก้วหู กงจูน้อยไม่ทันเห็นชัดว่ามีอะไรผิดปกติ รู้แต่ว่าง่ามมือถูกกระแทกจนชา แส้กระเด็นกระดอนหลุดจากมือ หนิงอิงอิงก็ตกตะลึงไปเช่นกัน เดิมทีหมายจะตั้งกระบี่รับ แต่เวลานี้พอเห็นกงจูน้อยไม่มีอาวุธไว้ป้องกันตัว นางกลัวว่าจะพลั้งมือเข้าไปแทงนาง เลยรีบชักกระบี่กลับ ไม่คาดว่ากงจูน้อยกลับกัดไม่ปล่อย ตั้งตัวได้อย่างรวดเร็ว พออาวุธหลุดจากมือก็สะบัดแขนอย่างแรง ตบเข้าไปที่หน้าของหนิงอิงอิง สิ้นเสียงฉาดหนิงอิงอิงหน้าหันไปข้างหนึ่งตามแรงตบ แม่ง เห็นใบหน้าของหนิงอิงอิงขึ้นเป็นรอย5 นิ้วชัดเจน แก้มบวมพองไปซีกหนึ่งก็รู้เลยว่าอีกฝ่ายลงมือดุดันแค่ไหน เสินชิงชิวเจ็บปวดแทบตายแล้ว เจ็บปวดใจแทบตายแล้ว ลูกศิษย์ที่ฉันเองยังไม่เคยตีสักแปะแต่เธอกล้าตบเลยหรือเนี่ย เห็นหน้าสวยๆของหนิงอิงอิงถูกนางตบจนโย้ไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งบวมเป่งข้างหนึ่งเรียบ ดูไม่ได้เอามากๆ กงจู่น้อยได้ระบายความโกรธออกมาบ้าง สะใจนักนางนวดข้อมือเชิดหน้าขึ้นหัวเราะ หากซือจุนเจ้าสอนเจ้าไม่เป็นก็ให้เปิ่นกงจู่สอนเจ้าก็แล้วกัน ข้อหนึ่งจะพูดจะจาต้องรู้จักการควรไม่ควร แม่เจ้าโว้ยใครหน้าไหนให้เธอมาสั่งสอนศิษย์ท่านฉันวะหมิงฟานชักกระบี่ตวาดลั่นนางแพทย์สยารังแกกันเกินไปแล้ว พวกเราเสี่ยงชีวิตกับพวกมันเลย ศิษย์ชิงจิงเฟิงเหลืออดอยู่ก่อนแล้วศิษย์น้องเล็กถูกตบ ยังจะทนไหวหรือ เวลานี้ทุกคนล้วนตะโกนกันดังลั่น ชักกระบี่ออกจากฝักกระบี่เปล่งประกายวูบวาบวูบวาบ ขณะที่เสินชิงชิวกำลังใช้ความคิดการด่วนว่าจะสั่งสอนกงจูน้อยอย่างไรดี โดยไม่ให้เกิดเหตุการณ์เลือดตกยางออกมากไปกว่านี้ทั้งไม่เปิดเผยตำแหน่งของตัวเอง พลันสังเกตเห็นว่าในบรรดาศิษย์วังห้วนฮาวามีคนผู้หนึ่งท่าทางผิดปกติ ดูไม่ชอบมาพากลเป็นอย่างมาก เสินจิงชิวจับตาดูคนผู้นี้อยู่2 วินาทีใจเต้นโครมครามรอบร้องว่าแย่แล้ว น่ากลัวว่าจะหลุดรอดไปจากที่นี่ไม่ได้ง่ายๆเสียแล้ว จบ ตอนครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ